ครับพริกก็คือสารที่ให้ ความเผ็ด นะครับสารที่ให้ความเผ็ดถ้าคุณลองไป search ดูเนี่ยมันมีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะครับบางส่วนเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารการไหลเวียนของโลหิตนะครับบางอันเนี่ยถ้าเราสกัดสารที่ให้ความเผ็ดเช่นสารแคปไซซินหรือแคปไซซินอยออกมาเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของเอามาผสมเป็นยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยนะในอุตสาหกรรมยาก็ใช้นะครับพริกที่ปลูกในบ้านเรานะครับมันมีตั้งแต่พริกที่ไม่เผ็ดเคยเจอไหมครับ ไม่เผ็ดเลยเนาะถ้าเรามองเห็นปุ๊บเนี่ยเป็นพริกขี้หนู นะดอกมันจะสีเขียวเหลืองๆนะครับแต่ถ้าเรามองปุ๊บมันจะเผ็ดแน่นอนอย่างเงี้ยแต่เรามาชิมแล้วมันไม่เผ็ดเดี๋ยวถ้ามีผลในแปลงผมจะลองเด็ดให้ชิมนะครับมันเป็นพริกที่ไม่เผ็ดนะอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการทานเผ็ดนะครับไม่ต้องการทานเผ็ดนะครับแล้วก็ในตัวความเผ็ดเนี่ยมันจะมีเผ็ดตั้งแต่ระดับหน่วยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นหลักล้านเคยเจอไหมครับ อันนี้ครับอันที่เห็นแดงๆนะเห็นนะครับอันที่เห็นในอันนี้นะครับหน่วยเนี่ยเป็นหลักล้าน เพราะฉะนั้นเราทานไปบางคนถ้าแพ้บางทีอาจจะถึงตายได้นะครับอาเจียนแพ้เสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพริกที่ผมเก็บรวบรวมมีเยอะแยะมากมายนะครับประมาณร่วม5,000 กว่าสายพันธุ์ที่เรามีอยู่ พอมีคำถามอื่นไหมครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเมล็ดมันนอนห้องแอร์อยู่ยังไงสบายๆนะครับอันนี้เนี่ย ผมทำงานนี้ตั้งแต่ปี 2535 นะครับ35นี่ผมตระเวนทั่วประเทศไทยนะครับเหนือกลางอีสานใต้เพื่อที่จะเก็บพันธุ์พวกนี้ออกมาครับ หมามุ้ยอินเดียครับว่า หมามุ้ยอินเดียคิดมาพักหนึ่งนะครับแล้วก็ การวิจัยการต่อยอดมันไปได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับต้องแยกอย่างนี้หมามุ้ยอินเดียกับถั่วมุ้ยรู้จักถั่วมุ้ยไหมครับ หมามุ้ยอินเดียนะครับมันจะมีเมล็ดอยู่สองสีคือสีขาวกับสีดำลักษณะดอกสีขาวหรือสีดำดอกมันสีม่วง นะครับที่เราใช้ประโยชน์ก็คือสารที่อยู่ในเมล็ดแก่ที่เราเรียกว่าสารแอลโดปา สารตัวนี้มีสรรพคุณเป็นสิบข้อแต่ที่ข้อเด่นๆเขาคือไปบำรุงพลังทางด้านเพศอันที่สองที่เด่นๆเลยก็คือป้องกันโรคพาร์กินสันรู้จักไหมครับที่ต่างๆนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องเป็นระยะแรกๆเนาะนะครับอันนั้นเป็นปัจจัยรองมาแต่อันดับแรกคือต้องดูเมล็ดพันธุ์ก่อนนะครับเมล็ดพันธุ์ดีนะครับมันก็จะส่งผลไปเรื่องของวิธีการตามมาอีกทีนะครับเพราะฉะนั้น ในบ้านเรานะครับเราถือว่าเราเป็นประเทศในเขตร้อนนะครับพอเราโชคดีนะครับว่าเรามีร้อนฝนหนาวเราไม่มีหิมะเหมือนกับญี่ปุ่นเหมือนต่างประเทศเพราะฉะนั้นเวลาเราผลิตอะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถผลิตได้ทั้งปีนะครับเราจะได้เปรียบประเทศอื่นเพราะฉะนั้นของเราเองความหลากหลายของพันธุ์เนี่ยเรามีเยอะมาก แต่สิ่งที่พวกเรานะแล้วก็ทุกอื่นที่มองกันแล้วไม่ค่อยอยากจะทำก็คือในเรื่องของการ อนุรักษ์นะครับก็เราก็เชื่อนะครับว่าในความคิดของพระองค์ท่านเนี่ยท่านมองการไกลนะครับการอนุรักษ์พันธุ์เป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าจะเป็นพืชผักและพืชทุกชนิดนะครับแม้แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับทหาร ไม่เชื่อลองไปศึกษาดูนายกใหญ่เชื่อไหมครับ1881ไม่ควรมีนะครับจะถูกโกงหรือโกงเขา2222ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่222เป็นเลขความรัก 22แต่ถ้า33เฮบอย ศูนย์ไม่ดีเลยทุกตัวทุกกรณี94ใช้ได้ครับต้องเป็นคู่ต้องจับทีละคู่ละคู่ใครมี07 70สังเกตตัวเองนะครับมันจะมีปัญหาตั้งแต่นี้ลงไป สุดท้ายมะเร็งกระดูก9 3ตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหน่อยจะเข้าไปบวชครับ แต่คนรวยเขาใช้นะครับคนที่รวยแล้วใช้9 3ตัวดีมากๆพืชที่มีเมือกมีอยู่หลายตัวนะครับมีแตงกวามีแตงไทยมีฟักเขียวนะฟักทองไม่ต้องครับฟักทองนี้ผ่าแล้วได้เลยแต่ฟักทองเนี่ยเวลาเราเก็บผลแก่
นี่ ราวอยู่นำกันตั้งอย่างนี้ มื้อนี้มาเที่ยวเบิ่ง เกษตรพันธุ์พืชเขตฮ้อน
แล้วก็เอาไปลง
ลงต้องลง
นี่ก็ต้องเอาไป
แน่นอน
โอ้ย ไอ้ผลนั้นยังหล่อเหมือนเดิมอ่ะ
อายุยังน้อย
อายุยังน้อย
อีก5 ปีเกษียณ
แต่งให้
เห็นไหมเกษตรกรมันต้องอย่างนี้
เมียก็จ้องจริงจะทำ ไปเอาเมียก็จ้องจริงจะทำ
ไม่ใช่ทำคนเดียวทำมาเรียกเราไปทำ
จะพาไปบอก
พอเรียกเรามาทำพอเราลงทำปั๊บก็เดินหาย
นั่นแหละ
ก็ถ้าเรากินสดเนี่ยกินได้แต่ว่ามันมียางทำให้หลอดอาหารเราระคายเคืองเวลากินก็อาจจะไปใส่กล้วยใส่มันพอคำแล้วก็กลืนไปแต่กินง่ายที่สุดก็คือ ครับ อันนี้เป็นมะเขือยักษ์นะครับเรากินลูกไม่ได้นะครับแต่ว่าเราใช้ประโยชน์ในเรื่องของการเอามาเป็นระบบรากนะครับแล้วก็เอายอดพันธุ์ดีมาเปลี่ยนนะครับ บ้านเราก็เยอะนะครับแต่ว่า ลูกมันจะเป็น นะครับ ครับ มันเป็นมะเขือมันเป็นตระกูลมะเขือนะครับ มันเป็นคน ไม่ทำฝักนะครับต้องมาลงมือถ้าปลูกไว้ในบ้านก็ได้นะครับรากมันจะถอนไปนะทำให้โครงสร้างบ้านเราเสียหายแล้วก็ตัดเป็นเตี้ยๆนะครับแล้วก็ยอดไปกินอย่างนี้ก็ได้อยู่นะครับแล้วก็อยากจะไว้ก็ไว้สักกิ่งไว้กินฝักเนี้ยก็ได้อยู่นะครับ ที่อยู่หน้าป้ายนะครับเป็นผักชีช้างนะครับดมตัวเดียวกับผักชีลาวนะครับตัวนี้กินแล้วทำให้ร่างกายเรากระปรี้กระเปร่าสดชื่นกระชุ่มกระชวยนะครับเพราะฉะนั้นใครเช้าๆเหงาเหงาๆนะกินข้าวแล้วกินแมงตัวนี้เข้าไป มันก็จะได้ทำให้ร่างกายเราสดชื่นนะครับ
ชีลาว
อีกตัวหนึงอันนี้คือสันพระหอมนะครับตัวนี้เนี่ย ที่เราใช้ ทำให้ลมหายใจเราสดชื่นนะครับดับกลิ่นปากนะครับแต่อีกตัวหนึงก็คือดีสำหรับร่างกายก็ดีบำรุงพลังเทศ สันพระหอมกับ ด้านหน้าครับด้านหน้าตอนนี้กำลัง ผมพยายามเก็บเมล็ดพันธุ์นกมันเปลี่ยนสีนกเอาไปกินมาแล้ว
ทำไมจ๊ะ
ไอ้ตัวนี้นะครับมันจะกินเฉพาะตัว เท่านั้นนะครับไม่ไปทางนู้นครับ
เปรี้ยวเปรี้ยวแต่ชุ่มคอ
พี่ยงปลูกที่บ้านเนี่ย
เชิญครับเดิน
ไม่มีหรอ
รอบนะครับ
เนี่ยเอาเม็ดไปปลูกที่เนี่ยมันหล่นๆเนี่ย เม็ดปลูกได้เลย
เปรี้ยวจริง
อร่อยอ่ะ เพิ่มอะไรนะ
ไม่ต้มปลาทู
เพิ่มอะไรนะ
เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
ใช่
นะฮะ
เอาหัวมันไปต้มนะครับ ไม่เคยกิน เดินเลยครับอันนี้เป็นข้าวนะครับต้นนี้เป็นต้นตัวเมียนะครับตอนนี้ไม่ได้ตัดแต่งนะครับเดี๋ยวตัดแต่งให้มันแตกลูกเต็มนะครับ ถั่วพูอย่างที่ผมว่านะครับอันที่ผมแนะนำเห็นไหมครับพอมันเลื้อยมันก็พอมันเลื้อยมันก็มีดอกเห็นไหมครับ มีเลื้อยมีดอกมีเลื้อยมีดอกเห็นไหมครับ
ไปอยู่พลอยก็แล้วไอ้
วันนี้มันก็ไม่รู้มันเขียนว่านเลยรู้พวกพัดได้ พอโรงเรียน100เด็ก120คน
สถาปนีย้ายไป
อ๋อย้ายไปพลอย
เมื่อวานเดินทางไป
ร้อยเด็กมีเด็กร้อยก็มันนั้นไปเขียนว่าตกท้ายว่า
โรงเรียนมัธยมไหนก็ได้
โรงเรียนมัธยมในสคบ9โรงเรียนใดๆก็ได้
อ๋อ
พอรุนดันไปเด็ดใบลังจืดเคี้ยวแล้วเย็นนี้กินน้ำ3 ขวดก็ไม่มา
ไม่พี่ลบเนี่ยโรงเรียนพลอยเนี่ยผอวินัยให้ผมไปแต่ทีแรกเลยไปเถอะอรุณ
แขวนเลย
แล้วมันจะเข้าไปหา
ที่กันแมลง
มันมีกลิ่นหอม
โอ้ดีกาบอกเขากระดาษกาว
ดักแมลงวันใช่ไหม
ไม่มีงานกลางคืนเนี้ย
งานนั้นไม่ได้เล็กไป
เล็กไป
ถ้ากลางคืนต้องใช้ใบตอง
ถ้ากระเพรามาทำท่าหน่อยนะมาเชือกฟางห้อยเลย
ผมจะต้องการตลาดนัดอ่ะไอ้ตลาดนัดที่มันไปขายของเยอะๆไปถามมันกระดาษกาวดักแมลง
เขาถามว่ากระดาษกาวมาดักแมลงคุณอาวันนี่ไง คุณอาวันนี่ก็มี
พอนึง40 บาท 40-50 บาทมีหลายแผ่น
มีหลายแผ่นใช่ไหมโอ้ยอย่างนั้นคุ้มเราไม่ต้อง
เฉลี่ยแล้วแผ่นประมาณ4 บาท 5 บาท มะม่วงไม่เหลือพอ10 ลูก 20 ลูกก็พอแล้วพอเยอะๆเกียรพออีก
เอาไว้กินเอาจริงนะ
เจียวหมูเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาไป
กินวันละ7 ใบ
เขาเรียกว่า
ไม่ใช่
กินน้ำพริก
เจียวหมูเนี่ย
นี่เขาฉีดยาครับ
ฉีดยาเหรอเขาบอกอะไร7 ใบกินได้กินแค่
กินไม่ได้ต้องระวัง
กินน้ำพริกอ่ะ
ที่นี่ไม่ฉีดหรอก
ผมกินทุกเช้า
เขาเรียกว่าอะไร
เก็บกินทุกเช้าใบละ7 วัน
วันละ7 ใบ
อะไรไปอะไร
เจียมเอาเยี่ย
เออโอ้
เดี๋ยวถามอาจารย์ดูอ่ะ
ปลูกเยอะไหม
เยอะค่ะฟันทิ้งหมดเลยเพราะโรยลงไปอ่ะเม็ดเขาให้เป็นซองเล็กๆ
ขึ้นเยอะนะ
ขึ้นเยอะเลยค่ะฟันทิ้งหมดเลย
สรุปว่า
แอบเอาไปปลูกที่อีกที่หนึ่งอีกต้นหนึ่งเอาไว้พันอยู่
ผลที่ได้ไม่เป็นดังที่หวัง
ใช่
ฟันทิ้งหมดเลย
กินไม่ได้มันขมๆเขาเรียกอะไร
แหวงแหวงเครือ
มันเป็นเหมือนมะเขือพวงเลยค่ะตอนเล็กๆก็มันเหมือนมะเขือพวง
เขาเรียกมาแหวงเครือ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ไอ้ที่เขาขายพันธุ์ก็มีนะที่เขา
มาแหวงเครือ
เอาไปจากเกษตรนี่แหละ
เหรอไม่ตัดมันทิ้งสงสาร
โอ้โหถ่ายวิดีโอด้วย
โอ้
เทศ นี่มะนาวเทศ
มะนาวเทศเหรอคะ
ใช่มะนาวเทศเขาแก้โรคอะไร
ไม่รู้กินไปแล้ว
สารพัดโรค
เดี๋ยวไปหาไปซื้อเมล็ดพันธุ์ก่อน
เออ
แต่ลิงปิงที่หายโรคเลยใช่ไหมคะ
เปรี้ยวมีหลายอย่าง
ที่ซื้อมาได้กะเพราแดงอย่างเดีย
ยอดเปรี้ยวเลย
ไปหาซื้อมาอะไรนะ
มีฮะมีฮะขนมมี
มีเมียแล้วมีเมียแล้วสวยเห็นทัศนีก่อนเห็นที่ทัศนีตอนนี้ก่อนอยู่โคราชวัดโคราช เรียนหนู
แล้วก็สุดท้ายนะครับมันก็จะได้ไม่เป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับเราพยายามหาอะไรทำนะครับจะอยู่เฉยๆนะครับออกกำลังบ้างนะครับทำงานนู่นนี่บ้างนะครับ ก็ ผมก็กระตูมครับมาได้ภรรยาคนกำแพงแสน ก็เลยเป็นเขยกำแพงแสน
ตำบลอะไรตำบลอะไร
ผมอยู่ตำบลสามงาม
โอ้
นะครับอำเภอดอนตูมอยู่แถวๆวัดหลังลูกบัวแต่เราบัวเข้ามาทุ่งนาหน่อยนะครับตอนนี้ไม่ได้กลับแล้วเพราะพ่อแม่เสียชีวิตหมดแล้วนะครับก็เลยมาปักหลักอยู่ตรงโค้งคุณวันนะครับเป็นขยะ
ไม่กว้างไม่มีใครถือมาเลยมีพี่กว้างถือมาคนเดียว
สันปลาหอม
อะไรนะ
สันปลาหอม
เสริมกำหนัด
เสริมกำหนัด
ทั้งชายหญิงเลย
ชายหญิง
นี่ขนาดนี่ขนาดใส่ออก
เสริมกำหนัด
สันปลาหอมเรียกสันปลาหอม บำรุงสมรรถภาพทางเพศ
กินสดๆหรือไปต้ม
กินยอดดิบก็ได้
ยอดดิบก็ได้
หรือต้มน้ำชา
ต้มน้ำชา
สันปลาหอม
ต้องทำเป็นอะไรนะต้มชากินอ่ะ ต้ม
อ๋อสันพระ
สันปลาหอม
แค่กำก็คึกแล้ว
ถูกแค่เดินผ่านก็โอ้โหจะได้แล้ว
นี่แต่ละภาพดีกว่าเว้ย
นี่แสดงว่าไม่ขึ้นใส่กระเป๋าก็ยังไม่ได้
ดูว่าโรงเรียนหลักเมตรอ่ะปลูกไอ้ข้อสะพายควายไว้หน้าห้องผอไปดูดิ ใครไปอยู่ทุกคนละโอ้โห
นี่ขนาดเล่นมาย่ามมันยังคือยาย
ผมอยู่ผมปลูกไว้ พอวิพากษ์ไปอยู่มาได้ข้อสะพายควายไอ้ ชื่ออะไรวะผู้หญิงมา
มัดน้ำ
ชื่อจริงชื่ออะไรเดี๋ยว
จิราพร
จิราพรมาถึงว่าค้นทิ้งเลย
คนทิ้งเหรอเป็นผู้หญิงไปเป็นคอคนทิ้งเลยนะ
ป้าจะผมเลยผมจะถามว่าแล้วตัดขวานจะเป็นยังไง
เอาไม่อยู่หรอก
ปลูกไว้เมียรู้ครับเมียสั่นขวาน
เดี๋ยวตัดขวานเขา
รู้ไหมว่าเมียเนี่ยช่วยบำรุงให้ต้นมันงามเร็ว
ต้องช่วยกันสิ
ๆช่วยกันสิ
เราพูดอะไรก็ต้องไว้ปากไว้คำหน่อยนะ
ไม่พวกนี้มันอยากฟังนะ
ก็ผมแค่หูฟัง
อยากฟัง
เขามาจากสัพยา
นี่
อยากฟัง
ท่านรู้เปล่าเนี่ย นี่แพทย์แผนไทยเลยนะ
ใบประกอบ
เนี่ยเฮ้ย ดูแนะนำออก YouTube หน่อยเนี่ย
คือถ้าเป็นข้อมูลจากรุ่นนี้เขาเรียกว่ารู้จริงนะดูหน้าตารู้จริง
เนี่ยแพทย์แผนไทยมีอะไรปรึกษาท่านปรีชา
นี่
ได้
ใบอนุญาตนะครับ
มีใบอนุญาต
มีใบอนุญาตพร้อม
อนุญาตออกจากบ้าน
เขารู้จริงแต่เรื่องจริงก็ไม่รู้
รู้เป็นบางเรื่อง
หัวหน้าแล้วจำได้หมดเนี่ยเราไปอยู่
โดยเฉพาะคนเนี้ยนะเนี่ยซึมลึกนะเนี่ย
จะจำได้
แล้วต้องบางอย่างต้องเอาไปต้มอะไรใช่ไหม
มันแล้วแต่ว่า ตำรับนี้เขาจะใช้ตัวไหนไปทำอะไรวิธีทำ
ไม่แล้วส่งเกาหลีนี่ใช้ดองยานี่กี่วันกินได้
ไปยันส่งเกาหลีแล้วทีนี้เอา
อีกพวกก็ซื้อมาให้ผมส่งขวดมาจากไต้หวันเอ๊ะมาจาก
นี่ขาแข็งเลย คันนี้ไม่ยืนนะนั่งได้เลย
ได้
นั่งเยอะ
คันนู้นมีอยู่คันนึง
ก็ถึงแล้ว
คันนี้เปิดนานดูรอยไม่ได้เพิ่งเปิด สำคัญครับสมาชิกของผมยังงงเลยว่ามาคันไหนวะอาการน่ากลัว
ว่างเลยจำคัน
แฟนตัวเองมาคันไหนฉันก็ขับมาคันนั้นแหละ
ไอตัวเลขมี10ตัวนะ0 ถึง 9นี่มัน10ตัวใช่ไหมมันมีตัวนั้นดีตัวนี้ไม่ดีและไอ้ที่ไม่ดีอยู่ของเราทั้งนั้นเลยโอ้ยเป็นบ้าไปแล้วเป็นบ้าไปแล้วเดี๋ยวของเมียผมเนี่ย0708อ่ะ0เขาบอก0ไม่ดีใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยผมจะไปเปลี่ยนอีกบ้าไปแล้ว
ไม่ดีถ้าเขียนแรกก็ไม่ต้องใส่มัน
ดีทุกเลข10ตัวเนี่ยใช้กันมาตลอด
เสาไฟเสาไฟเสาไฟ พ้นไหมพ้นไหมท้ายดู
พ้น
พ้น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 
เสาหักเสาหัก นี่คือ ผู้รู้ในเรื่องของสมุนไพร ผมฟันธงเลยเพราะว่ายืนแกจะอธิบายต้นนั้นต้นนั้น ผมชื่นชมนะท่านนะ
เอ้า